ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูดหนึ่งกับเก้า ฟันเก้า จอหนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก และ เก้า เจ็ด ตัวเน้น เก้า ห้า ชุด สาม ตัว เจ็ด หนึ่ง สอง และ ศูนย์ เก้า ห้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ